สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณกิตติพันธ์จันทาศรีนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมโครงการพระราชดำริ การจัดการพื้นที่และวิศวกรรมเกษตรค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งเป็นกรมและกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหา PM 2.5 โดยเฉพาะจากการเผาในที่โล่งนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับศกพ.ก็จะขอเข้าสู่ประเด็นแรกนะคะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางกรมของท่านเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหา
ครับ
และท่านมีปัญหาอุปสรรคใดๆบ้างค่ะ
ครับก่อนอื่นก็อาจจะขออนุญาตพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับก่อนที่จะนำเสนอว่าผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมานะครับกรมเสริมการเกษตรทำงานแล้วก็ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตสาเหตุนะครับสาเหตุของการเกิดการเผาทุกวันนี้นะฮะทำให้เกิดมลพิษอยู่ในปัจจุบันรวมถึง สิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเป็นปัญหากับ สุขภาพนะฮะ สาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากเรื่องของข้าวโพดนะฮะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะฮะแล้วก็เรื่องของ ตอฟางนะฮะแล้วก็เรื่องของไร่อ้อยนะฮะ ซึ่งประเด็นต่างๆที่ผมนำเรียนว่าพืช3หลักนี้สามชนิดนี้นะฮะเป็นหลักที่ก่อให้เกิด การเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับอย่างเช่นว่า ข้าวนี้นะครับข้าวก็คือหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ฟางข้าวในนานะฮะ ก็จะมีการเผาเพื่อจะเตรียมการในลงไปสู่ที่ให้ สู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่นะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่เผานะครับมันก็จะเป็นปัญหาถ้าเกิดเกษตรกรไม่เผาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ มูลค่าเรื่องของการ เขาเรียกอะไรนะครับเรื่องของต้นทุนการผลิตเพราะว่าการไถของเกษตรกรนี่นะฮะจ้างไถนะครับ
ค่ะ
มันจะเขาจะผู้รับจ้างจะคิดแพงขึ้นจากการที่เผาแล้วก็ไถนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของ ไร่อ้อยนะไร่อ้อยนี้เกษตรกรก็จะเผาก่อนจะตัดนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นปัญหามากนะฮะเพราะว่าเกษตรกรถ้าไม่เผาก่อนก็จะหาแรงงานในการตัดยากนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเครื่องจักรที่เขาไปทำช่วยในระบบ การผลิตตรงนี้นะฮะ ก็ยังไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้น หลักๆก็คือ เกษตรกรเผาก่อนสองส่วนหนึ่งก็คือของไร่อ้อยฮะหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วตัดเอาอ้อยลำอ้อยเรียบร้อยแล้วครับเขาจะเผาก่อนที่หน่ออ้อยนะฮะจะขึ้นมาใหม่ในฤดูต่อไปนั่นนะครับ
ก็คือเผาสองครั้งสำหรับอ้อย
เผาไม่ เผาสองลักษณะครับไม่ใช่สองครั้งครั้งเดียวสองลักษณะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเผาก่อนตัด
สอง ค่ะ
สองคนที่ไปตัดแล้ว ยังไม่ได้เผานะครับ
อืม
แล้วก็ไปเผาก่อนที่หลังจากตัดเอาลำอ้อยแล้วนะฮะ
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนข้าวโพดก็คือเผาต้นข้าวโพด ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดบนพื้นที่สูงนะครับอันนี้คือสาเหตุที่เกิดการเผานะครับส่วนผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากการเผาเนี่ยนะครับก็ เมื่อเผาไปปุ๊บก็จะทำลาย พวกจุลินทรีย์ในดินนะครับทำให้ดิน เสื่อมคุณภาพนะครับทำให้ เกิดมลพิษตามมานะฮะ ทำให้ หลายอย่างที่เกิดขึ้นตามมานะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของ สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วนอกจากนั้นครับเราเผา อ้อยในหนึ่งไร่นะครับ เผาฟางหนึ่งไร่เนี่ยจะทำให้เราไปเผา สูญเสียธาตุอาหารหลัก
อืม
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ
ค่ะ
3ตัวนี้นะฮะ ประมาณ23กิโลกรัมต่อไร่
อืม
คือสูญเสียไปโดยแทนที่จะได้เป็นปุ๋ยนะครับกลับกลายเป็นว่า ต้องเป็น เผาทิ้งนะครับแล้วถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ200มากกว่า217บาท ถ้า
อืม
ตรงนั้นปุ๋ยตรงนั้นนะถ้าคิดเป็นปุ๋ยเป็นมูลค่าขึ้นมานะอันนี้คือสิ่งที่เรา
ค่ะ
ที่สูญเสียนะครับสิ่งที่เป็นผลกระทบที่ตามมานะครับ
งั้นจริงๆถ้าไม่เผามันต้องได้ประโยชน์มากกว่าเผาถูกไหมคะ
ได้ประโยชน์มากกว่าครับจุลินทรีย์ในดิน แมลงที่เป็นพวก เขาเรียกอะไรล่ะที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ
ค่ะ
อาหารพืชที่จะย่อยสลายไปจากเศษวัชพืชเศษอาหาร เศษพืช ด้านการเกษตรตรงนี้นะครับก็จะย่อยสลายสะสมกันนะครับทำให้
ค่ะ
จุลินทรีย์ในดินเพิ่มขึ้นอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนะครับนะมันมีผลเสียทั้ง สอง เขาเรียกอะไร
ทั้งสอง ทีนี้
สองต่อเลยครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกร เผาก็จะได้ ผลผลิตที่มันแย่กว่าเดิมแต่ต้องไปเสียตังค่าปุ๋ยแต่ถ้าไม่เผาก็ไม่ต้องเสียค่าปุ๋ยและผลผลิตก็จะดีอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ถึงกับเสียครับเพียงแต่ว่าเสียน้อยต้นทุนการผลิตก็จะต่ำถูกไหมครับเพราะว่ามันมีธาตุอาหารอยู่ในดินแล้วส่วนหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเราเกิดเผาไปปุ๊บเหมือนกับทำลายที่ผมได้นำเรียนว่า
อืม อ๋อ อืม
เผาไปตั้ง20กว่ากิโลนะฮะ
อืม
มูลค่าก็200กว่าบาทนะฮะ ถ้าคิดเป็นปุ๋ยนะครับนี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจนนะครับโครงสร้างของดินก็จะเสียนะครับแล้วก็แทนที่จะไปทำประโยชน์อย่างอื่นถูกไหมฮะ เศษพืช ของเราเนี่ยที่ผมนำเรียนนะฮะแทนที่จะไปทำอาหารสัตว์ไปทำปุ๋ยนะครับ หรือไปทำชีวมวลอะไรต่างๆอย่างนี้นะฮะกลับเอามาทำอย่างนี้หรือไปเพาะเห็ดอย่างนี้นะครับนะผลงานที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วกรมเสริมการเกษตรนะครับก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2547 แล้วนะครับทำเรื่อยมาเรื่องเกี่ยวกับการเผานะครับการลดการเผาเนี่ยนะครับก็จนมาถึงปี 57 นะครับเราก็มาทำเป็นพื้นที่ที่ชัดเจนขึ้นในพื้นที่ 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนที่มีการเผาสูงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่ข้างบนมันส่วนหนึ่งเป็นที่สูงนะฮะโดยเฉพาะเรื่องข้าวโพดนะฮะแล้วก็เรื่องข้าวด้วย
ราชัน
นะฮะอันนี้ก็คือ10จังหวัดนะฮะ ก็จนเรื่อยมาจนถึงปี 64นะฮะปี 64 ที่ผ่านมา 2564 นะครับ ก็ดำเนินการอยู่ถึง60จังหวัดนะฮะ60 จังหวัด
อืม
ก็ ทั้ง10จังหวัดภาคเหนือตอนบนที่มีการเผาสูงแล้วก็ อีก40จังหวัดในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะครับที่มีการเผานะครับมากนะเอาเข้ามาร่วมโครงการและอีก6จังหวัดใน เขตของกรุงเทพและปริมณฑล ที่เรามี การเผามากนะครับไม่ว่าจะเป็นนครปฐมนะครับสมุทรปราการกทมพวกนี้นะครับ
ส่วนรอบ
ในรอบๆปริมณฑลเรา6จังหวัดครับ
ๆค่ะ
รวมทั้งสิ้นก็60จังหวัดที่ดำเนินการนะครับ ก็ ที่ผ่านมานะครับถ้าเปรียบเทียบของปี เนื่องจากว่าเรา อาศัยเป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องของ ฮอตสปอต
ค่ะ
เป็นหลักเราอาศัยข้อมูลจากจิสด้ามาเป็นตัวชี้วัดนะครับจากการ สำรวจผ่านดาวเทียมเทอร่านะครับอันนี้ปี 63 นะครับเรา มีการเผาตั้ง 26,310 จุดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ที่รายงานอันนี้เผาในพื้นที่เกษตรนะครับพื้นที่การเกษตรนะครับ เราไปถึงปี 64 ในช่วงของช่วงเวลาเดียวกันนะครับตั้งแต่มกราถึงพฤษภานะครับเปรียบเทียบกันนะครับ ลดลงเหลือ 12,705 จุดนะฮะซึ่งคิดแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง
ครึ่งหนึ่ง
51.7% นะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับเลยครึ่งเลยนะครับเนาะฮะอันนี้ในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ผมวกมาพื้นที่ของเกษตรเมื่อสักครู่เป็นพื้นที่รวมนะขอโทษทีนะครับอันนี้พื้นที่ของการเกษตรนะฮะปี
ค่ะ
63 นะฮะมีการเผาอยู่ 6,285 จุดนะฮะแล้วมาถึงปี 64 วัดในห่วง1ปีเปรียบเทียบกันนะครับก็เหลือ 3,413 จุดลดลง 45.69% นะครับอันนี้ก็ ทำให้เรามองเห็นชัดเจนแล้วว่านี่คือผลงานที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้เข้ามารณรงค์เรื่องให้พี่น้องเกษตรกรเรา ลดการหยุดเผาโดย มีการถ่ายทอดความรู้มีการสร้างเครือข่ายนะครับมีการแนะนำให้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วก็ มีการสร้างการรับรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทษของการเผานะครับว่าเป็นประโยชน์ของการไม่เผานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้กรมเสริมการเกษตรก็ได้ดำเนินการมาจนเป็นรูปธรรมนะครับผม
แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรก็ให้ความร่วมมือดีเพราะดูจากฮอตสปอตที่มันลดลงไปได้เกือบครึ่งหนึ่งนะคะท่าน
ใช่ครับตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเริ่มเห็นความสำคัญของการไม่เผาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ลดลงนะครับ ที่ผมนำเรียนว่าเผาไปปุ๊บ1ไร่เสียไปแล้ว23กิโลกรัมคิดเป็นเงินเท่าไหร่ NPK เสียไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เขาจะไปเติมเนี่ยครับปุ๋ยก็ต้องเติมน้อยไม่ใช่ไม่เติมเติมน้อยนะแล้วต่อไปถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนลงไปเรื่อยๆในการที่จะไม่เผานะฮะในการที่จะเอางบประมาณเอาทุนตัวเองไปซื้อปุ๋ยซื้อยามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากนั้นก็ยังเอามาใช้ ในการที่จะทำปุ๋ยหมักทำเป็นอาหารสัตว์ซึ่งทุกวันนี้ธุรกิจเรื่องของโคเนื้อโคนมนะครับ กำลัง เฟื่องฟูก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ กำลังก้าวหน้าอยู่เพราะฉะนั้นการที่เขาอัดฟางนะฮะก็จะ เพิ่มขึ้นมีธุรกิจตรงนี้เข้า มาเสริมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เกษตรกรไม่เผาแทนที่จะเผาก็อัดฟางเป็นก้อนแล้วก็ขายต่อนะครับขายได้ครับผม
ฟังดูแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จยังมีปัญหาอุปสรรคอะไรอีกไหมครับท่านในปีที่ผ่านมานะคะที่เราจะต้องเอามาถอดบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงในปีที่จะถึงฤดูกาลเนี้ยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้อง เรียนให้เกษตรกรนะฮะ หรือว่า ทางพี่น้อง หลายๆท่านได้เข้าใจก็คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็เรื่องของ มันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจบางอย่างครับมันต้องไปสร้างจิตสำนึก
ค่ะ
ให้ชัดเจนก่อนให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจที่ตรงกัน ที่เห็นประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็พยายาม หาเรื่องของอื่นที่ไปทดแทนการเผาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะครับ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
ต้องใช้ในการ ปรับเปลี่ยนผ่านไปสู่พฤติกรรมเกษตรปลอดการเผา
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ครับขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงว่า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ครับบนพื้นที่สูงโดยเฉพาะพื้นที่สูงนี่ครับทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการส่งเสริมเรื่องของไม้ผลไม้ยืนต้นเข้าไปทดแทนพืชไร่ตัวนี้ซึ่งเป็น พืชหลักชนิดหนึ่งนะฮะที่ทำให้เกิดการเผาบนพื้นที่สูงโดยเฉพาะพื้นที่สูงครับ มีการส่งเสริมเราเอาไม้ผลไม้ยืนต้นเข้าไปเพื่อไปปลูกทดแทนนะฮะแล้วบางทีอาจจะปลูกร่วมกันได้ในปีที่1ที่2นะฮะส่วนปีที่3ก็ต้องยกเลิกพืชไร่โดยเฉพาะข้าวโพดนี้ไปเพื่อจากว่า ไม้ผลก็จะให้ผลผลิต ตอบแทนให้ผลตอบแทนกับพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากการเผาเราก็จะได้นอกจากลดการเผาเราก็จะได้รายได้จากพืชอื่นแล้วก็ช่วย ไม่ให้เผาต่อไปเลยนะครับอันนี้พี่น้องเกษตรกร มีความสำคัญแล้วก็มีความ ชอบมีความอยากได้ในสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนการระบบการปลูกพืชตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้คุยถึงเรื่องของการดำเนินการปีที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของแผนการดำเนินการในปีถัดไปนะคะก็พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้จากแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ Air for Thai นะคะรวมทั้งข้อมูลจาก Facebook Fanpage ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศค่ะก็ทางศกพ.นะคะก็ขอขอบคุณท่านผอ.ที่มาแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ใช่ครับยินดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ